สวัสดีค่ะพี่น้อง เฮามาทักทายกันตอนเช้า กินข้าวนำกัน กินข้าวเช้านำกันจ้า มื้อนี้เฮาก็มาแบบ อันสไตล์อันนี้นิดนึงเด้อพี่น้อง ตอนเช้าเฮาสิอยู่ประมาณนี้ล่ะจ้า ก็สิมีไข่ดาว ไส้กรอก กะแฮมเฮิมเฮาธรรมดานี่ล่ะพี่น้อง แล้วก็ไอ้ตามด้วยพวกผลไม้เฮาแหน่นิดหน่อย แล้วก็นมเด้อจ้า ดื่มนม มาจ้ามา เฮากินแต่เช้าอืมมาจ้ามาแซ่บนำกัน มื้อนี้เป็นหยังเฮาคือมาอัดคลิปตอนเช้า เพราะเฮาอยากระบายพี่น้อง เดี๋ยวเฮากินซะก่อนเด้อ เฮากินซะก่อน เหลือใจ แต่ก็บ่อยากอันนี้ดอกพี่น้อง ตอนเช้าเนาะ เฮาก็เอาแต่สิ่งดีๆเข้ามาล่ะพี่น้อง อืม อืม ฮะ จัดนำกันจ้าปกติอาหารเช้าเราก็สิบางเทื่อก็กินประมาณนี้แหละพี่น้อง กินแค่อิ่มเนาะ แค่อิ่มแบบกินข้าวเช้ากันแล้วบ่พี่น้อง มาจ้ะไปสวนบ่ได้พี่น้อง เพราะเรายังอยู่กรุงเทพอยู่ เราไปสวนก็ย้านเพิ่นกักตัว กักแน่นอนล่ะพี่น้องอะ เราต้องเฮ็ดงานเนาะ อืม แซ่บพี่น้อง ข้าวเช้า <laughs> ไปพาเฮ็ด มันแซ่บๆสู่กิน มื้อนี้ว่าสิเมนูแซ่บนัวเด้อพี่น้อง แต่ตอนเช้าเราเพิ่มพลังซะก่อน ไอ้กรุงเทพก็ไปออกข้างนอกก็แป๊บๆเดะจ้า ไปไสก็ย้านโควิดพี่น้อง เราไปซื้อของเราก็แป๊บเดียว เราเข้ามาบ้าน จะไปแบงก์ไปธนาคารก็บ่อันนี้พี่น้อง ย้านอยู่ซุมื้อ อืม อืม พี่น้อง หนังกรอบ ที่มาอัดแต่เช้า เพื่อว่าเราก็คิดฮอดน้องเนาะ น้อง น้องรักเดะพี่น้อง บ่อยากอันนี้ดอกก็เว้าแบบระบายความในใจเนาะ เกี่ยวกับโควิด ลูกน้าญาติกัน เพิ่นเพิ่งเสียด้วยโรคโควิดพี่น้อง จุกในใจจุกในอกหลาย อืม ก็ขอให้น้องไปเป็นนางฟ้าน้อยน้อยเทิงสวรรค์น่ะจ้า เพิ่งอันนี้ไป เพิ่งเสียพี่น้อง เป็นน้องรัก ลูกน้า มีหยังก็ปรึกษากัน ขึ้นเมือบ้านบ่พ้อกันแหล้วพี่น้องเอ้ย คนเราเนาะจ้า มันพรากคนที่เรารักพี่น้องเอ้ย อืม มื้อนี้มาคลิปเศร้าๆ เสียใจหลาย เสียใจ บ่น่าเชื่อ โควิดนี่เฮ็ดให้ ชีวิตแต่ละคนเนาะพี่น้องเนาะ สู้ๆจ้าพี่น้อง ดูแลสุขภาพ ห่างไกลกัน อืม ที่แรกว่าสิบ่อันนี้ล่ะพี่น้อง ว่าสิบ่เว้าล่ะ คิดฮอดน้อง ลูกน้าลูกพี่ลูกน้องเนี่ยจ้า อยู่บ่อยู่ก็โอ้ย ชีวิตคน ต่อสู้กันพี่น้อง อยู่นำมันให้ได้เนาะจ้า เป็นกำลังใจให้กัน บ่อยากโทษไผ แต่ว่ามันก็บ่แม่นเนาะพี่น้อง ว่ามันน่าสิป้องกันได้ดีกว่านี้หั้นนะจ้ะ คนเราถ้าเสียคนที่รักคนที่อันนี้กัน มัน มัน มันจุกเดะพี่น้อง มัน มันเว้าบ่ออกเนาะจ้ะ อืม ให้น้องสาวหล้าไปเป็นนางฟ้าอยู่เทิงสวรรค์ล่ะจ้ะ อืม อืม <laughs> อิ่มพี่น้อง <laughs> ทักกันยามมื้อเช้า ลางเทื่อตอนเช้าก็กินอยู่ประมาณนี้แหละพี่น้อง บ่แม่นว่า นี่ดอก ถ้าขึ้นไปอยู่บ้านเรายโสเด้อพี่น้อง มันก็สิได้เฮ็ดรั้วเฮ็ดสวน เราก็อยากไปเฮ็ดเดะ แต่เราก็ยังมีภาระอยู่กรุงเทพต้องรับผิดชอบ บริษัทเราก็ต้องดูแล คนงานลูกค้าอีกพี่น้อง มา กินแก้วมังกรนำกัน ตบท้ายด้วยผลไม้พี่น้อง อืม แซ่บอยู่จ้ะ แซ่บพี่น้อง อืม มักส้ม ทันมีปัญญาปอก <laughs> ต้องปอกแช่ตู้เย็นพี่น้อง แช่ตู้เย็นฉ่ำๆ หวานเด้อพี่น้อง วิตามินซีก็สูง บักส้มชนิดนี้จ้ะ เดี๋ยวเราว่างๆเราก็จั่งสิปอกแช่ตู้เย็นกินพี่น้อง แซ่บจ้ะ กะ ดูแลสุขภาพเด้อพี่น้องแต่ละคน อืม เป็นกำลังใจให้กันช่วงนี้ ผ่านพ้นวิกฤตไปนำกันพี่น้อง บ่ไปใกล้คน ต่างคนต่างอยู่นะจ้ะ อ่ะพี่น้อง ทักทายกันช่วงเช้านะพี่น้องเนาะ เว้าบ่ออกก็เสียใจละมานั่งอัดคลิประบายตอนเช้า โอ้ย ตื่นมา ได้ยินข่าวเนาะ น้องเพิ่นก็เพิ่งเสียจากโควิดไป ก็ ทำใจแบบมันจุกๆเนาะพี่น้องเนาะ แกก็บ่ เอ้า เราก็ถือว่า เนาะ ทำบุญกันมาส่ำนี้ในชีวิตนี้ก็ ทุกคนก็ต้องต่อสู้กันต่อไปเนาะพี่น้อง แต่ว่าเราก็อยากให้ บางคนที่เพิ่นเห็นแก่ตัว เห็นแก่อำนาจ เห็นแก่หยังก็ให้เพิ่น ลดลงแหน่เนาะจ้ะเนาะ อืม เบิ่งเราประชาชนตาดำดำแหน่ อืม แต่ก็บ่มีหยังดอกพี่น้อง ฝากหยัง ฝาก แบบ ระบายเนาะ ระบายความในใจว่า โอ้ย โลกนี้มันเฮ็ดให้เรา แบบสุดสุดน่ะ เนาะ ไปไสก็ลำบาก แต่เราก็พยายาม เฮ็ดตามมาตรการของเพิ่นน่ะจ้ะ ให้ดูแลกัน แล้วก็บ่ ออกไปข้างนอก บ่อันนี้ไปอันนี้กันเนาะพี่จ้า สาวพิณก็อยู่แต่บ้านเด้พี่น้อง บ่ได้ไปไส กลางวันก็นั่งเฮ็ดงาน คันนั้นก็จั่งถ้าไปก็ บ่ได้ออกจากบ้านมาสองมื้อแล้วมั้งพี่น้อง ก็อยู่แต่ในบ้านซื้อกับข้าวซื้อของมาเฮ็ดกินในบ้านจ้ะ อืม นั่นล่ะ ถ้าจะไปแบงก์ไป ซื้อของเล็กน้อยน้อยก็ฟ้าวไปฟ้าวกลับ ใส่แมสสองชั้นเด้พี่น้อง อืม กลับมานี่ล้างไม้ล้างมือเลย แอลกอฮอล์ติดตัวตลอด เราก็พยายามระมัดระวังจ้ะ ก็ ฝากเป็นกำลังใจให้กันเนาะจ้ะเนาะ สุขภาพแต่ละคนก็นั่นล่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้กันดูแล เดี๋ยวเราก็ผ่านพ้นไปเนาะด้วยดีเนาะพี่น้องเนาะจ้ะ เดี๋ยวถ้าช่วงเที่ยงๆบ่ายๆถ้าสาวพินมีเวลาก็สิเฮ็ดแบบแซ่บนัวมาสู่กินใหม่ เบิ่งอยู่พี่น้องว่ามื้อนี้สิเฮ็ดหยังกินน้อ ขุดอยู่นำตู้เย็น <laughs> ขุดอยู่นำตู้เย็นแหละจ้า มาไว้ให้เอาออกกิน อืม มื้อนั้นก็ไปแมคโครเอามาเป็น คันรถอะพี่น้อง เออ จักว่าหยังต่อหยัง นี่ก็สาม สามสี่มื้อล่ะบ่ได้ออกข้างนอกก็อยู่วนแต่ในบ้านนี่ล่ะจ้ะ แต่ว่าจักหน่อยสิไปแบงก์จักคราวอยู่ แต่ก็สิไปแป๊บแป๊บก็สิบ่โดนดอกพี่น้อง เราก็ย้านเนาะ ก็เฮ็ดมาตรการที่ว่า work from home เนาะพี่น้องเนาะจ้ะ ก็ ก็เช้านี้ก็มาทักทายกันส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ พอได้คิดฮอดกัน กินไส้กรอกก็บ่เบิดดอกพี่น้อง ตอนเฮ็ดนี่อยากกินหลาย อือ กินก็ได้ เออ จั่งซี้ล่ะ เดี๋ยวก็หยิบไปหยิบมาเดี๋ยวก็เบิดดอก มื้อนี้ก็สิวนอยู่ในบ้านเบิดมื้อจั่งซี้ล่ะพี่น้อง <laughs> ก็ เอ้า ฝาก อ่า เป็นกำลังใจให้กันเนาะพี่น้องเนาะจ้ะ ขอบคุณหลายๆพี่น้องที่ อืม มาเป็นมิตร อ่า กัลยาณมิตรต่อกันนะจ้ะ ก็ขอบคุณหลายๆอีหลี ฝากช่องน้อยๆสาวพิน พอได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปช่วงโควิด ตื่นเช้ามาก็จักว่าสิจั่งใดพี่น้อง ก็นั่นล่ะ ก็เอ้า หมุนหน้าหมุนหลัง เออ มื้อนี้สิกินข้าวตอนเช้า สิกินอาหารเช้า ก็เลยมาอัดคลิปลงเล่นเล่นลงเบิ่งนำกันนี่ล่ะพี่น้องเนาะ ก็พอได้หายคิดฮอดกัน พอได้มีกิจกรรมเฮ็ดแต่ละมื้อจ้า ก็ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่ติดตามกัน ขอบคุณหลายๆที่รับชมกันเด้อจ้า ฝากเป็นกำลังใจให้การผ่านพ้นภาวะโควิดนี้ไปด้วยกันเด้อพี่น้องเด้อ มีเงินมีทองใช้กันทุกคนเด้อจ้า อ้าว มื้อนี้สาวพินก็ทักทายตอนเช้าส่ำนี้เนาะจ้า จ้า สวัสดีเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณจ้า สวัสดีจ้า